ค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าเรื่องแบบนี้นะคะก็น่าจะจบโดยง่ายนะคะเพราะเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงกันน่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเอ่อคุยกันได้อะนะคะ
นะคะอ่ะก็อันนี้เป็นข่าวนะที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมนะคะที่
อืม ข่าวตื่นเต้นนะคะ
นะคะใครตกหล่นนะคะยังไม่ทราบว่าตอนนี้ไทยกับกัมพูชารบกันไปถึงไหนตอนนี้ก็ตอนนี้เรา
ค่ะ มาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ
ใช่นะคะอัปเดตให้ฟังแล้วก็ยังไม่ได้ยุตินะคะยังไม่ได้มีสันติภาพแต่ว่าอยู่ในช่วงที่เราพยายามเจรจากัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะ
มีอีกหนึ่งข่าวค่ะ
จบ จบข่าวนี้ไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นกว่าอีก
ใช่ข่าวนี้
โอ้โฮตื่นเต้นนี่คืออะไรไหม
ดิฉันแฟนเลยนะคะ
จำนวนคนที่ไปชมนะคะเยอะมากเลยทีเดียวเขาบอกว่าตัวเลขน่าทึ่งค่ะนะคะคาดการณ์ก่อนการแข่งขันซุปเปอร์โบว์ค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่ สี่สิบห้า นั่นเองนะคะโอ้โหกีฬายอดฮิตเลยอย่างที่บอกนะคะว่าอย่างประเทศไทยเราก็ฟุตบอลใช่ไหมคะถ้ามีฟุตบอลเนี่ยโอ้โหคนไทยก็ต้องแห่ไปชมแห่ไปดูกันนะคะแต่ว่าที่นี่ค่ะเขานิยมกีฬานี้ค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือกีฬาของนะคะซุปเปอร์โบว์อย่างที่บอกนะคะเป็นกีฬาอเมริกันฟุตบอลค่ะ แต่ว่าที่เขาเรียกซุปเปอร์โบว์เนี่ยเขาว่าเป็นรอบชิงชนะเลิศนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ สี่สิบห้า นะคะก็จัดขึ้นที่นักเอ่อที่ดัลลัสนะคะรัฐเท็กซัสนะคะก็ท่านผู้ชมนะคะใครที่อยู่ที่ประเทศนี้นะคะได้ติดตามชมก็จะทราบกันดีนะคะว่าซูเปอร์โบว์นี่ยิ่งใหญ่มากนะคะ
ค่ะ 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 ยิ่งใหญ่นะ แล้วก็อย่างที่บอกนะ
ใช่
เป็นกีฬาที่แบบชนกันแบบกระหน่ำเลยบางทีนะอยากจะแบบหายคลายเครียดก็วิ่งชนกันนะ
ใช่
แต่ว่าสนุกนะ
ใช่ไหมคะ
เป็นกีฬาที่สนุกดูแล้วสนุกนะ
ค่ะ ได้ดูหรือเปล่าคะ
ดูค่ะชมโหตั้งแต่ตั้งแต่เย็นเลยอะตั้งแต่บ่ายนะคะไปถึงรอบค่ำเลยจนแบบว่าโอ้โหดูว่าแบบที่บ้านเนี่ยเขาก็ไปดูบ้านเพื่อนกันรู้ไหมรายการซุปเปอร์โบว์นะเขาบอกว่าเออนิสัยของคนอเมริกาเนี่ยนะคะชอบที่จะไปดูร่วมกันกับเพื่อนๆต้องมีปาร์ตี้ใช่อืม
ใช่ไหมคะ ค่ะ อะฮะ ค่ะ อือฮึ เรียกว่าต้องมีปาร์ตี้ที่สำคัญ ใช่ไหมปาร์ตี้นี่ถามว่าทำอะไรแหมดิฉันซูเปอร์โบว์นี่นะดิฉันก็ไม่พลาดคุณเฟิร์สรู้ป่ะดิฉันอยู่บ้านทำอะไร
ใช่อืมทำอะไรคะ <chuckles>
นั่งดูซูเปอร์โบว์
อืม
ทานเบียร์นะคะแล้วก็
โอ้โห
กิน chicken wing นะคะ chicken wing นี่โอ้โหเพื่อนดิฉันทำนี่ไม่มีเฟรนช์ฟรายเฉพาะ chicken wing นี่สุดยอดนะคะ
โอ้โห เฟรนช์ฟรายด้วย <laughs> เดี๋ยวอ้วน เนาะเดี๋ยวอ้วน <chuckles>
the best chicken wing นะคะ
ใช่ใช่ค่ะเขาบอกว่าต้องมีอาหารหลักๆเลยเขาบอกว่าร้านพิซซ่าโอ้โหจำนวนการสั่งเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ก็
มาวางที่สนามได้เลยอะ
ยอด ใช่เขาบอกยอดของพิซซ่าฮัทนะคะบอกว่าช่วงซูเปอร์โบว์นี่จะขายได้อย่างน้อยสองล้านถาด
ขนาดนั้น ค่ะ จริงเนาะเยอะมาก
นะคะ อ่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะคะก็ทราบกันดีนะคะซูเปอร์โบว์เดี๋ยวเราอัปเดตนิดนิดนึงนะคะว่าใครชนะนะคะก็เป็นกรีนเบย์นะคะซึ่งใครเป็นแฟนของกรีนเบย์นะก็
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ เสื้อสีเขียวใช่ไหมอ่า
ใช่เขียวเหลืองค่ะ
เขียวเหลืองเขียวเหลืองนะ
นะคะก็นะคะท่านผู้ชมจะเห็นในภาพก็
ใช่ค่ะ
ดิฉันก็ลุ้นกรีนเบย์นะคะก็เขาก็ชนะสมใจ
อืมอ๋อเป็นทีมเป็นทีมที่
เป็นทีมกรีนเบย์นะคะ
อ๋อเป็นทีมที่ที่แบบเอาใจช่วยอยู่กำลังใจอยู่นะคะ
ใช่นะคะเพราะว่าอ๋อดิฉันแอบแอบ bet เอาไว้นะคะก็เลยชนะ
โอ้จริงป่ะอ่าตายแล้วตายแล้ว <chuckles> อ่า
<laughs> พูดเล่นนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมมาอะไรเนี่ยนะพิธีกรเล่นการพนัน
มีมีการพนัน
ไม่ดีนะคะไม่มีนะคะพูดเล่นค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีนะพูดเล่นกันนะคะแล้วเขาบอกว่าอีกหนึ่งค่านิยมค่ะนะคะนั่นก็คือต้องมีโทรทัศน์จอแบนจอใหญ่ๆไว้ดูค่ะเขาบอกว่าใครที่ไม่ได้ซื้อหรือที่บ้านไม่มีเนี่ยนะคะก็ต้องซื้อมาเลยจากห้างสรรพสินค้าแล้วซื้อเสร็จรู้ไหมทำไม
ค่ะ ใช่ ใช่ เอาไปคืน ใช่ไหมคะ ดิฉันได้ยินข่าวนี้มาเหมือนกัน
<laughs> ใช่
แต่จริงๆแล้วดิฉันก็คือส่วนตัวดิฉันก็ไม่ชอบทำนะคะ แบบนี้เพราะว่าสินค้าเป็นสินค้าชิ้นใหญ่นะ
อืม ใช่
ยกไปยกมาไปคืนมันก็เรื่องมากนะ
เขาบอกว่าดูแล้วไม่ภาพไม่สวยบ้างเสียบ้างไม่สะใจบ้าง
ค่ะ มันไม่สะใจไงคะ แม้แต่ก็ต้องเข้าใจนะคะว่าการไปดูซุปเปอร์โบว์ที่ที่ดัลลัสเองนี่นะทราบไหมคะว่าตั๋วนี่ก็แพงหูหูฉี่เลยนะคะ
อืม ค่ะ อืมแพงค่ะ
แค่เขาบอกว่า box ที่เข้าไปเอ่อจองเข้าไปนั่งนี่คือ
ค่ะ
ราคาที่แปดร้อยเหรียญ
ใช่ค่ะแพงมากๆเลย
box เนี้ยนั่งได้แค่สองคนเองด้วยนะคะ ราคาแพงมากนะคะ
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกนะไม่ใช่แค่ตั๋วแพงอย่างเดียว
ใช่
ค่าโฆษณา
ค่าโฆษณาอันนี้ดิฉันจะบอกว่า
โอ้โฮ หูฉี่เลยแพงมากๆสามสิบวิ
ค่าโฆษณานี่เป็นอะไรที่ดิฉันถูกใจมาก เพราะว่าในช่วงซุปเปอร์โบว์นะคะ
อือฮึ ค่ะ
คนเนี่ยก็คือชอบกีฬากันอยู่แล้วอย่างหนึ่งนะคะอย่างที่สองคนเขาตื่นเต้นอะไรมากที่สุดก็คือช่วงโฆษณา
ค่ะ ใช่ค่ะ
โฆษณาในช่วงซุปเปอร์โบว์นะคะแล้วเขาบอกว่าที่คุณเฟิร์สบอกว่านะคะ
อืม ใช่โฆษณากันเยอะมาก
ช่วงโฆษณานี่สำคัญเพราะว่าท่านผู้ชมทราบไหมคะ แค่สามสิบ second เนี่ย
สามสิบใช่วินาที
สามสิบ วินาทีเนี่ย
สามล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาโอ้โฮ
แค่สามล้านนี่ยัง เอ่อ เรียกว่าสามล้านนี่เยอะมากแล้ว
เยอะนะ ระหว่างเกมการแข่งขันใช่ค่ะ
ค่ะนะคะก็แล้วช่วงเวลาสั้นๆนะ สามสิบ วินาที
ใช่แป๊บเดียวเอง
นะคะ
วันนั้นก็ดูอยู่แป๊บเดียว <chuckles>
ใช่ไหมคะค่ะ ก็คุณเฟิร์สได้ดูโฆษณาชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
อืมก็ชอบทุกตัวนะคะแล้วพี่ลิสาล่ะคะชอบตัวไหน
เอ่อถ้าถามดิฉันนะคะ เท่าที่ดูมาดิฉันชอบเอ่อที่เป็นโฆษณาของ Volks เอ่อ Volkswagen นะคะ
อือฮึ
ที่เป็นเอ่อ Darth Vader นะคะเป็นเด็กนะคะ
อืม
ตัวเล็กๆ ซึ่งนะคะทำท่าแบบนี้นะคะ เป็นความฝันของเด็กที่ว่าเขาอยากให้มันมีเอ่อเม
อือฮึ มีพลัง
มีพลังนะคะมี magic เกิดขึ้นนะคะเวลาเขาทำอย่างนี้
เมจิกอือฮึ ค่ะ
แล้วก็ตอนจบนะคะ
อือฮึ
ก็คือพอขับรถมานะคะ
พ่อมา ค่ะ
แล้วก็กดรีโมทนะคะ แล้วเด็กก็ทำท่าอย่างนี้นะคะ
สะดุ้งตื่น <chuckles>
เลยแบบ ดีใจนะเพราะตัวเองมีพลัง
ค่ะ
น่ารักมากๆนะคะ
อ๋อน่ารักนะคะ
แต่ที่สำคัญนะคะ ทราบไหมคะว่าใครนะคะ เป็นคนที่จ่ายค่าโฆษณาปีนี้ที่แพงที่สุด
อืมนั่นสิคะใครคะ
นะคะ Chrysler นะคะ เป็นรถของ Chrysler นะคะที่เอ่อเรียกว่าเพียงแค่
อืม
สามสิบ วินาทีนะคะ
ค่ะ
ช่วงโฆษณาของ Chrysler นี่จ่ายไปนะคะ ประมาณเก้าสิบ
ทุ่มเงินเก้าสิบล้าน
ล้านบาทไทย
โอ้โฮนะคะเยอะมากเลยทีเดียวค่ะแต่ก็เชื่อว่านะคะก็ได้รับผลตอบรับนะคะจากเอ่อสิ่งที่ลงทุนลงไปนะคะเชื่อว่าเอ่อหลายๆโฆษณานะคะที่มาในช่วงนี้เนี่ยก็เชื่อว่าก็คงได้รับลูกค้ามากขึ้นเนาะ <chuckles>
นะคะ อือฮึ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ก็อันนี้เป็นข่าวนะคะที่ดิฉันกับคุณเฟิร์สนำนะคะ
ใช่ค่ะ
มาฝากควันหลงจากซุปเปอร์โบว์
ใช่ค่ะ อืม
เดี๋ยวนะคะ เราไปเบรกกันสักครู่แล้วก็ช่วงสองนะคะ
ช่วงหน้าช่วงหน้าเกริ่นไว้สักหน่อยดีไหมมีอะไรบ้างโอ้โฮเห็นมี
ใช่ นะคะ อ่ะ บอกนิดนึงเลยค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับนะคะเชฟสาวเชฟสาวทำอาหารแต่ว่าทำอาหารไม่ธรรมดาอาจะทำอาหารแบบไหนอย่างไร
นะคะ ใช่นะคะ ต้องเน้นบอกไว้นิดนึงนะ เป็น เป็นเชฟสาวแนวเซ็กซี่นะคะมาทำอาหารให้เราดูนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วจะเป็นอย่างไรเซ็กซี่ขนาดไหนนะคะช่วงหน้ามาติดตามแล้วก็นอกจากนั้นค่ะยังมีเรื่องของค่ะเรื่องของปลานะคะปลาโลมาปลาโลมาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะในเบรกหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อันนี้ นะคะ ค่ะ
มิลเลียนไทยซานฟรานซิสโกมาซานฟรานมาเริ่มที่นี่ คนไทยได้ราคาพิเศษค่ะ พักโรงแรม ห้า ดาวกลางแหล่งช้อปปิ้ง ถ้าหลงก็โทรมา เรื่องหิวหายห่วง ทั้ง สาม มื้อราคาก็ถูกถูกและรสชาติแบบไทยไทย มาซานฟรานมาเริ่มที่นี่ มิลเลียนไทย นวดหน้าเสร็จแล้วให้จองทัวร์ไปนาป้าต่อเลยไหมคะ
ลืมกินกลับ ก็ไปเบียร์มาเพิ่มดี
ความนุ่มนวลที่หนักแน่น เบียร์สิงห์
Let your senses fly with the touches of Thai. Thai, smooth as silk.